สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Ford SWT SOIDAO นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามารีวิว outdoor นะครับนอกร้านนะครับผมก็บรรยากาศดีนะครับวันนี้ก็เลยจะพามาชมตัวรถตัดหญ้านะครับ OREC ตัวนี้จะเป็นตัว RM980F นะครับผม ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นรถตัดหญ้า OREC ขนาด23แรง โฟวินนะครับก็คือขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับตัวนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ สีสัน ขาวเขียวสวยงามสดใสเหมือนวิวเขาเลยนะครับผม พาเตือนชมรอบคันนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวสติกเกอร์บอกนะครับ23นะครับ HP นะครับผมขนาด23แรง เครื่องยนต์แวนการ์ดนะครับคันนี้ ตัวรถนะครับก็จะมีเช็คระบบของเหลวนะครับ รวมถึงการเก็บสีตัวรถนะครับให้ดู ใหม่นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตั้งความสมดุลตัวรถนะผมว่านะ กระตรงเป๊ะนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับคันนี้นะครับใช้งานมา293ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ293ชั่วโมงก็คือว่า ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ โอเคถ้าหากสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศมีสวิตหลังการขายทีมช่างพร้อมอะไรครบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube ไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ